สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางวันครับ ว่าในช่วง 21 จนถึง 31 มกราคม 2565 นี้ คนเกิดวันพุธกลางวันจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น จะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมาก และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ครับ เป็นการทำนายภาพรวม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันทั้งหลายนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ID Line ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ เอาล่ะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ ในช่วง 21 จนถึง 31 มกราคม 2565 ต้องบอกว่าเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมา ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น มีทั้งเรื่องที่ดี และก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับ ในเรื่องที่ต้องระวังกันก่อน ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น ต้องระวังการมีปัญหา กับคนที่มีอำนาจ การมีปัญหากับคนที่อยู่ใน ตำแหน่งที่สูงกว่า หรือว่ามีอายุมากกว่า ต้องระวังให้ดีนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวัน เตือนให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างานที่เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้มาก รวมถึงการเตือนให้ระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาบางอย่างในเรื่องงาน ที่มีเกณฑ์จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีครับ การทำงานการทำสิ่งต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะเจอกับอุปสรรคปัญหาบางอย่างได้ แต่ก็เรียกได้ว่าคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น สามารถที่จะเอาตัวรอดจากปัญหาเหล่านั้น หรือบางคนถึงขนาดที่จะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่การทำงานการทำสิ่งต่างๆของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น แม้จะมีปัญหาแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ และพบเจอกับความสำเร็จที่รอคอย พบเจอกับความสำเร็จที่ต้องการได้ไม่ยากนักครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันต้องบอกว่าเรื่องดีๆคือช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้น มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับโอกาสใหม่ๆในเรื่องงาน การได้พบเจอกับโอกาสที่รอคอย พบเจอกับความสำเร็จที่รอคอย บางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นการงานจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ แต่การโดดเด่นในครั้งนี้ต้องบอกว่าอาจจะโดดเดี่ยวสักหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพุธกลางวันก็อย่าลืมรักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างให้ดีด้วยนะครับ อย่าลืมข้อนี้ไปนะครับสำหรับใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่ต้องบอกว่า มีเกณฑ์จะได้งานแต่จะต้องเหนื่อยสักหน่อยนะครับ ต้องพยายามต้องดิ้นรนให้มาก รวมถึงการมีอุปสรรคปัญหาบางอย่างเข้ามานะครับ แต่อุปสรรคปัญหานี้จะขวางกั้นคุณได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งาน เพราะฉะนั้นขอให้มุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็พยายามให้เต็มที่ในเรื่องของการหางานนะครับ โอกาสรอคอยคุณอยู่เพียงแต่ว่า มีปัญหามีอุปสรรคบางอย่างที่ขวางกั้นอยู่เท่านั้นเอง ขอให้ผ่านมันไปให้ได้นะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลาย เอาล่ะครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไป มาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันกันบ้าง ว่า 21 จนถึง 31 มกราคม 2565 นี้ ดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ในช่วง 21 จนถึง 31 มกราคม 2565 นะครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ 21 จนถึง 31 มกราคมนี้ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวัน การเงินจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีรายจ่ายเยอะ มีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทอง แต่ในช่วง 21 จนถึง 31 มกราคม 2565 นี้ ต้องบอกว่าการเงินจะดีขึ้น การเงินจะคล่องตัวขึ้น คนเกิดวันพุธกลางวันจะมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันต้องบอกว่าคนค้าขายการเงินคล่องตัวดี คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นเดียวกัน คนทั่วไปมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับโอกาสที่ดีในเรื่องเงินนะครับ จะมีคนที่เป็นมิตรเก่าสหายเก่า เป็นเพื่อนเก่าที่ห่างหายไปนานจะกลับมานำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องเงินให้กับคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ บางคนมีเกณฑ์ที่จะจัดการกับปัญหาทางการเงินที่เคยมีได้ เรียกได้ว่าการเงินจะดีขึ้น จะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินของตัวเองให้เป็นไปในทิศทางที่ดีได้ บางคนมีเกณฑ์ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยเข้ามาให้ความช่วยเหลือคอยให้การสนับสนุนในเรื่องเงินก็เป็นได้เกิดขึ้นได้เช่นกัน ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันต้องบอกว่าการเงินจะอยู่ในช่วงเวลาที่กลับมาฟื้นตัว การเงินที่จะกลับมาเริ่มดีขึ้น ใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาหนี้สินปัญหาภาระ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่บางคนนั้นมีเกณฑ์ที่จะหาทางจัดการ หาทางแก้ไขสถานการณ์ได้ บางคนมีเกณฑ์ที่จะปิดหนี้ปิดสินบางส่วนได้นะครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวัน ถ้าใครที่คิดจะเสี่ยงโชค ต้องบอกว่าดวงโชคลาภก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภนะครับ โดยโชคลาภนั้นถ้าจะเสี่ยงโชคต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภมาจากเพื่อนเก่าสหายเก่านะครับนำพามาให้ หรือว่าคนที่เป็นเด็กนำพามาให้มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง 21 จนถึง 31 มกราคม 2565 นี้ อย่าลืมนะครับ ในเรื่องเงินเงินทองทอง พอมีรายได้เข้ามา พอมีเงินเข้ามา มีโอกาสที่จะเก็บเงินได้ อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับ คนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลาย เอาล่ะครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไป มาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้าง ว่า 21 จนถึง 31 มกราคม 2565 นี้ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ ในช่วง 21 จนถึง 31 มกราคม 2565 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ21 จนถึง 31 มกราคมนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะดีขึ้นนะครับอะไรที่เคยคลุมเครืออะไรที่เคยเป็นปัญหาก็ดูจะชัดเจนขึ้นก็ดูจะชัดแจ้งขึ้นในช่วง 21 จนถึง 31 มกราคม 2565 นี้ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกได้ว่ามีความสุขมีความสบายใจนะครับเหมือนกับโล่งอกก็ว่าได้ในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับมีเกณฑ์ที่จะขยับความสัมพันธ์ปรับระดับความสัมพันธ์เรียกได้ว่าคนที่เคยคบหาดูใจกันอาจจะเปลี่ยนสถานะครับไปใช้คำว่าคนรักไปใช้คำว่าแฟนก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้พบกับความสุขความสบายใจที่ตามหาอยู่นั่นเองเหมือนกับว่าได้เจอคนที่ชอบได้เจอคนที่ใช่แล้วจริงๆนั่นเองนะครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วนี่จะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับพบกับความอบอุ่นพบกับความสุขที่ตามหาสำหรับใครที่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วแต่งงานแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรมีธิดาด้วยใครที่รอคอยในเรื่องนี้อยู่ก็มีเกณฑ์จะสมหวังในเรื่องนี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันพุธกลางวันกับคนรักหรือว่าคนในครอบครัวนั้นดูจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมีความสุขมีความสบายใจนั่นเองครับส่วนคนโสดครับต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณนะครับการได้พบเจอใครบางคนที่รอคอยการได้พบเจอใครบางคนที่ตามหาอยู่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตามครับเอาล่ะครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขออวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหาหากต้องเจอเรื่องร้อนใจใดเรื่องทุกข์ใจใดขอให้ก้าวข้ามผ่านได้เอาชนะได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอลาไปก่อนครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ID Line ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้ครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ